เพื่อนๆเคยมีประสบการณ์การโดนใครสักคนหนึ่งหลอกไหมครับ บางครั้งรู้ว่าเขาจะหลอกแต่ก็เต็มใจโดนอยู่ดี เหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นกับเหล่าผู้เล่นจากเกมตระกูล Dark Souls เช่นกันครับ โดยในเกมนี้จะมี NPC อยู่คนหนึ่ง เขามีนามว่า Patches เป็นไงครับ แค่หน้าตาก็ดูน่าไว้วางใจสุดๆ และไม่ว่าคุณจะเก่งเจ๋งมากแค่ไหน เขาคนนี้จะเป็นคนมอบประสบการณ์การถูกหลอกให้แบบไม่ไว้หน้าอย่างแน่นอน วันนี้เราจะไปดูวีรกรรมของเจ้า Patches ในเกมทั้ง 3 ภาคกันหน่อยดีกว่า ว่าเขาเคยทำอะไรไว้กับผู้เล่นอย่างเราบ้าง เริ่มจาก Dark Souls 1 ในเกมภาคนี้เขาจะปรากฏตัวที่ด่าน Tomb of the Giant ยืนหัวโล้นใสกลิ้งอยู่ในความมืด สวมชุดเกราะเบามาพร้อมกับหอกยาวและโล่ภายในมือ ตัวเกมไม่ได้มีการบอกไว้ชัดเจนว่าเขามีที่มาที่ไปยังไงกว่าจะมายืนยิ้มอยู่ตรงนี้ และหากเราเข้าไปทักทาย เขาจะพูดคุยกับเราด้วยท่าทีที่เป็นมิตร พร้อมกับถามว่าเรานั้นกลัวความมืดไหม คำถามนี้ฟังดูแปลกๆนะครับ จากนั้นเขาจะบอกให้เราเดินไปดูสมบัติที่ขอบเหว แล้วก็ถีบเราตกลงไปในที่สุด ถ้าเรารอดกลับมาเจอเขาอีกครั้งได้ เจ้าตัวจะหัวเราะกลบเกลื่อน แล้วแถไปว่ามันเป็นอุบัติเหตุ อย่างไรก็ตาม หากเราไม่ถือโทษโกรธเขา เขาจะกลับไปนั่งขายของอยู่ใน Firelink Shrine และถือว่าเลิกแล้วต่อกันไป ต่อมาใน Dark Souls 2 ในเกมภาคนี้ไม่ได้มีการปรากฏตัวของ Patches โดยตรงนะครับ แต่ก็มี NPC อีกคนหนึ่งที่ผู้เล่นหลายคนมองว่าเขานี่แหละคือตัวแทนของ Patches จากเกมภาคก่อน NPC คนนี้เขามีนามว่า Mild Mannered Page เขาจะปรากฏตัวครั้งแรกที่ด่าน Forest of the Fallen Giant สวมชุดเกราะเบา มีหอกกับโล่ภายในมือ แต่ที่ต่างกันกับ Patches คือเขาสวมหมวกเกราะไว้บนหัว ไม่แน่ใจว่าสวมเพราะปิดบังหัวโล้นของตัวเองหรือเปล่า หากเราเข้าไปพูดคุย เขาจะเตือนถึงภัยอันตรายภายในดันเจียน พร้อมทั้งบอกว่าคนที่เข้าไปก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ได้กลับออกมาเลย และเมื่อเราเข้าไปบ้าง Mild Mannered Page ก็จะปิดประตูขังเราไว้ ทีนี้ก็รู้แล้วครับทำไมคนก่อนหน้าถึงไม่ได้กลับออกมา อย่างไรก็ตาม หากเรากลับออกมาได้ เขาก็จะอวยเรายกใหญ่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พร้อมทั้งให้ไอเทม Whiteside Soapstone ไว้เป็นของสมน้ำหน้าคุณอีกต่างหาก สุดท้ายใน Dark Souls 3 เขาจะปรากฏตัวครั้งแรกที่ Cathedral of the Deep ในคราบของอัศวินหัวหอม เขาจะหลอกให้เราขึ้นไปยืนบนสะพาน แล้วเมื่อเราไปถึงตรงกลางของตัวสะพาน Patches ที่อยู่ในชุดหัวหอมก็จะเปิดเผยตัวจริง พร้อมดึงคันโยกให้เราลงไปเจอกับยักษ์ที่อยู่แถวนั้น โดยหวังว่าเราจะโดนยักษ์ตัวนั้นตืบจนแบน แต่แน่นอนอยู่แล้วครับ Ancient One อย่างเราไม่มีทางไปตายเพราะยักษ์กระจอกกระจอกแบบนี้หรอก อย่างไรก็ตามหากเรารอดมาได้และตามหาเขาจนเจอ เขาจะแกล้งทำเป็นไม่รู้จักเรา แถมยังเอาชุดของอัศวินหัวหอมมาขายให้เราแบบหน้าตาเฉย คนอะไรมันจะเหลี่ยมหนาเตอะได้ขนาดนี้ และนี่คือวีรกรรมทั้งหมดของเจ้า Patches NPC ที่น่าไว้วางใจที่สุดในซีรีส์ Dark Souls แล้วเพื่อนๆล่ะครับเคยโดน NPC คนนี้หลอกกันบ้างหรือเปล่า